บริษัท Nutrition SC จำกัดมหาชนหรือ NTSC นะคะ เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการนำเข้าผลิตและจัดจำหน่าย วัตถุดิบ วัตถุดิบเจือปน แล้วก็สารปรุงแต่งนะคะในอาหารคนแล้วก็อาหารสัตว์นะคะ เราดำเนินธุรกิจมามากกว่า 4 ทศวรรษนะคะ ก็จุดแข็งของเรานะคะก็คือในเรื่องของสินค้านะคะที่มีหลากหลายนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของคุณภาพนะคะของสินค้าเราแล้วก็บริการของเรานะคะ และอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็มีทีมงานที่สนับสนุนบริการหลังการขายแบบ one stop service solution นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของการทำการตลาดทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ด้วยนะคะ เด่นคือ 1 คุณภาพของสินค้านะคะ มีคุณภาพนะคะ 2 ความหลากหลายค่ะ มีในพอร์ตมากกว่า1,000 SKU ให้เลือกนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 คือเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะของทีมงานแล้วก็ บริษัทเองนะคะในการที่จะปรับเปลี่ยนตามกระแสโลก แล้วก็ สามารถนำเสนอ solution ให้กับลูกค้าได้แบบ one stop service นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ให้เข้าถึงลูกค้าได้ค่ะ ลูกค้าเรานะคะจะมี 3 ประเภทก็คือกลุ่มแรกเป็นโรงงานในอุตสาหกรรมอาหารคนอาหารสัตว์นะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือจะเป็นกลุ่มร้านอาหารนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นผู้บริโภคทั่วไปนะคะเรามีทั้งแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ OEM นะคะ ก็คือถ้าจะให้เห็นภาพนะคะ อย่างเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมีสินค้าหยิบขึ้นมาสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ข้างในจะมีส่วนประกอบใช่ไหมคะ เขียนว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง นั่นแหละค่ะ คือเราจำหน่ายส่วนประกอบเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็น ซอสนะคะ ผงปรุงรสนะคะ อาหารเสริมนะคะ เครื่องดื่มนะคะ เรามีสารประกอบในนั้นเนี่ยทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่า คอนเซปต์เราก็คือเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยแหละค่ะ จะเอาตัว ส่วนประกอบของเราเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบ วัตถุเจือปน แล้วก็สารปรุงแต่งเนี่ยเข้าไปใส่ในสินค้าของเขานะคะ แล้วก็จัดจำหน่ายอีกทีหนึ่งเป็นสินค้าสำเร็จรูป นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเหมือน ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยอย่างมีคุณค่านะคะ เราต้องการเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วเราเชื่อว่าการที่เราเนี่ย พัฒนาตัวเองมาเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยทำให้เรามีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งเงินลงทุนได้ง่ายขึ้นนะคะ สามารถที่จะนำเงินเนี่ยไปใช้ลงทุนในโครงการในอนาคตได้มากขึ้นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่า เราอยากจะไป S curve ต่อไปนะคะ เราถึง เข้าเป็นมหาชน แล้วก็ขอระดมทุนในครั้งนี้นะคะ หุ้น IPO ราคาอยู่ที่ 26.25 เราคาดว่านะคะเราจะเข้า First Day Trading นะคะประมาณวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หุ้น NTSC นะคะเราเป็นธุรกิจปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็อยู่มา 4 ทศวรรษแล้วนะคะ แล้วก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง เราก็จึงมั่นใจนะคะว่า เราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินธุรกิจ แบบก้าวกระโดดต่อไปได้เมื่อเราเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ